นี้เองที่เราจะพูดกันคือพระองค์ทรงล้างเท้าสาวกก่อนที่จะทำปัสกา นะครับซึ่งสิ่งนี้ถูกบันทึกไว้แต่ในหนังสือยอห์นเท่านั้น เราดูข้อพระคัมภีร์กันนะครับ เราอ่านด้วยการขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ เข้าใจและได้รับการสำแดงจากพระวจนะของพระเจ้าไม่มีอะไร พี่น้องไม่มีอะไรที่ดีกว่าพระวจนะของพระเจ้าไม่มีคำอธิบายของมนุษย์อะไรจะอธิบายได้เพราะว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณจริงๆพระวิญญาณต้องเป็นคนสอนท่าน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนสอนอย่างที่ผมเป็นอยู่ผมหน้าที่คือผมก็พยายามเตรียมเท่าที่ผมทำได้นอกนั้นผมก็ฝากพระเจ้าไว้เหมือนเดิม มุกเดิมที่เคยทำประจำ <laughs> โอเคเราดูด้วยกันหนึ่งก่อนถึงงานเทศกาลปัสกา พระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดาพระองค์ทรงรักบรรดาคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงรักเขาทั้งหลายจนถึงที่สุด ผมชอบคำนี้มากเลยนะแต่เราคงไม่พูดถึงวันนี้ พระองค์ทรงรักเขาทั้งหลายจนถึงที่สุด น่าสนใจนะเราเข้าไปคิดอีกที ขณะเมื่อรับประทานอาหารเย็นอยู่นั้นมารได้ก็คืออาหารมื้อสุดท้ายนี่แหละอาหารปัสกาเนี่ย มารได้ทดลองยูดาสบุตร ของซีโมนอิสคาริโอส ให้ทรยศพระองค์แล้วพระองค์ทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้าและจะไปหาพระเจ้าด้วยอ่านเดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะครับตั้งแต่ข้อนั้นเป็นต้นไป นะครับ ข้อสี่นี้เป็นต้นไปจนถึงข้อสิบเจ็ดนะครับไปเรื่อยๆเอาหนึ่งสองสาม พระองค์ทรงลุกจากการเสวยอาหารทรงถอดฉลองพระองค์ออก ไปและทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์แล้วทรงเทน้ำลงในอ่างและทรงเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวกและทรงเช็ดด้วยผ้าที่ทรงคาดเอวไว้นั้นเมื่อพระองค์ทรงมาถึงซีโมนเปโตรเขาทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์หรือโอเคเอาอีกทีหนึ่งเราต้องมี accent สำเนียงหน่อยเราอ่านแล้วแสดงว่าเปโตรไม่อยากให้พระเยซูล้างเท้า เราพูดใหม่เราก็ต้องทำเสียงหน่อยว่าเปโตรบอกพระองค์จะล้างเหรอโอเคโอเคไหมหนึ่งสองสามองค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์จะล้างเท้าของข้าพระองค์หรือ เราอ่านพระคัมภีร์เราก็อ่านอย่างนี้แล้วเราก็อ๋อเข้าใจละโอเคพระเยซูตรัสตอบเขาว่าสิ่งที่เราทำในขณะนี้ท่านยังไม่รู้เรื่องแต่ภายหลัง แสดงว่าตอนที่ล้างเท้ายังไม่เข้าใจแต่ตอนหลังจะเข้าใจ โอเคดูต่ออ่านต่อนะครับข้อแปด หนึ่ง สอง สาม เปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้เด็ดขาดพูดอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งเสียงในฟิล์มหนึ่งสองสามพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้เด็ดขาด แสดงว่าสองทีนะเปโตรแสดงว่าบุคลิกของของเปโตรอาจารย์เปโตรเป็นคนที่แบบ เขาเขามี ความคิดของเขาเขาบอกไม่ได้นะแบบนี้ไม่ถูกนะอาจารย์ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ได้ไงแล้วคนยิวเขาไม่ใช่ฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยถือว่าเท้าเนี่ยเป็นมือฝรั่งถูกต้องไหมเป็นมือเขาอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่เขาเหมือนคนไทยเลยเท้านี่ต่ำมากเลย เป็นของต่ำเลยเอาเท้าลูบหน้าคนนี่หูเหยียดหยามสุดขีดเพราะฉะนั้นเราเข้าใจได้เหมือนกับนี่เลยเปโตรบอกว่าได้ยังไงเปโตรพวกเป็นพระอาจารย์นะและยังเป็นพระบุตรของพระเจ้าด้วยมาล้างเท้าผมได้ไง แล้วพระเยซูพูดว่าไงพระเยซูตรัสตอบเขาว่าอะไรครับหนึ่งสองสาม ถ้าเราไม่ล้างท่านแล้วท่านจะมีส่วนในเราไม่ เงียบไหม พระเยซูบอกว่าถ้าไม่ให้เราล้างเท้าเจ้าก็ไม่มีส่วนกับเรานะ โหเปโตรก็บอกเปโตรก็เลยพูดว่า องค์ผู้เป็นเจ้าไม่เพียงแต่เท้าของข้าพระองค์เท่านั้นขอโปรดล้างทั้งมือและศีรษะด้วย เห็นไหมเพราะเขารักพระเจ้ามากเลยเปโตรแล้วจริงจริงใจมาก ดูสิเขาบอกโอ้ยอย่างนั้นเอาหมดเลยครับอาบให้ผมเลยด้วยผมอยากมีส่วนสุดขีดเลยกับพระองค์โอเค ข้อสิบพระเยซูตรัสกับเขาว่าคนที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระกายอีกล้างแต่เท้าเท่านั้นเพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้วพวกท่านก็สะอาดแล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนพระองค์กำลังพูดถึง ยูดาสอิสคาริโอต แสดงว่าพระองค์บอกว่าชำระเนี่ยพระองค์กำลังพูดถึงอาบน้ำเหรอ ไม่ใช่พระองค์กำลังพูดถึงถูกชำระให้สะอาดด้วยพระคำพระวจนะสิ่งที่พระองค์สอนให้กับพวกเขา พวกเขาถูกเปลี่ยนความคิดพวกเขาโอเคพวกเขายอมรับว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วด้วยตอนนั้น พวกเขาถึงจุดที่ทุกอย่างโอเคมีแต่ยูดาสคนเดียว ที่ไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วพระองค์แปลกมากเลยแต่พระองค์บอกว่าพระองค์แต่ทั้งตัวสะอาดแล้วยกเว้นเท้าเท่านั้น ที่พระองค์ต้องล้าง